อ้าวโหวันนี้ณชามาเล่น สนามเด็กเล่นอีกแล้วนะครับเล่นอยู่คนเดียวครับ ไม่มีใครเล่นเลยนะครับวันนี้ดูไม่มีใครเลย มืดแล้วไงครับมาตอนมืดครับเขากลับบ้านกันหมดแล้วดูไม่มีใครเลยครับ โอ้โหดูการเล่นครับโอ้โหเล่นผิดทางเล่นผิดทาง โอ้โหไม่ถูกนะเล่นอย่างนี้ไม่ถูกนะอู้เออ้าชนแล้ว อ่ะเหอะเหอะเอาขึ้นมาขึ้นมา ดูครับเด็กเล่นผิดทางนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ <laughs> เขามีบันไดขึ้นไม่ขึ้นนะครับโอ้โห โอ้โห คล่องแคล่วคล่องแคล่วครับ หัวชนหัวชนหัวชนโอ้โหเกือบเกือบไปเกือบไป ไปแล้วไปแล้วนะครับ เอ้ยใจเหรอเอ้ยไม่ใจแล้วเนี่ยมันไม่ใจแล้วเอ้ยจระเข้หรือเปล่าเนี่ยจระเข้หรือเปล่า เอ้ยใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้ใช่เหรอ ใช่เหรอวายมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเพราะว่าเนี่ยฮะ <laughs> เล่นผิดเนี่ย เอ้ยเล่นผิดทางเล่นผิดทาง เล่นผิดทางอย่างนี้ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะต้องขึ้นบันไดถูกไหม เออไม่ถูกนะคะเล่นอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ อืม ถ้าเราเล่นผิดทางจะไม่ดีรู้ไหมคนอื่นเขาจะเล่นไม่ได้ถูกไหมคะ อืม แม่มืดแล้วแหละเนี่ยเพราะว่า มืดยัง มืดแล้วมืดแล้วทำไม ทำไมทำไม เมื่อกี้ อะไรอะไรนะ กระสือมีได้ไงอะ เมื่อกี้เพราะว่าณชาลงผิดทางไง เล่นไม่ถูกทางใช่ไหม ทางลงไปทางขึ้นไปขึ้นทางลงได้ยังไงคะสไลเดอร์ขึ้นทางลงได้เหรอ ไม่ได้ใช่ไหมคะได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมกระสือมาเลยแม่เมื่อกี้พอเห็นแวบๆ โอ้ยมันมาแล้วไหนดูสิ โอ้ยกระสือหัวไซเรนเฮดมันลอยมาได้ยังไงเนี่ย แม่น้องชา มีจริงๆด้วยนะเราไปกันก่อนดีกว่าไปเร็วไปเร็ว อ้ายมันลอยตามมาแล้วมันลอยตามมาแล้วโอ้มันลอยตามแม่กับณชาไปแล้วรีบเข้าบ้านก่อนเร็ว ไปวิ่งไปก่อนเร็ววายมันลอยตามแม่กับณชาไปแล้วเร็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 วเข้าบ้านเลยนะเข้าบ้านเลยนะโอเคโอเค โอ้ย โอ้ยน้องชากับแม่มันมาเพียบเลยอะ มีทั้งกระสือ หัวทีเล็กหัวตุ๊กแกหัวไซเรนเฮดนะ เพราะว่าเราวิ่งไม่ทันหรอกณชาไม้กระทาเสกมันก่อนเร็วณชาไม้กระทาเสกมันก่อนเร็วลูก จับไปขังไว้ในบ้านเราก่อนนะ โอเคเสกมันไปเสกมันไป เอาแหละเดี๋ยวจับไปขังไว้ในห้อง ห้องขังที่บ้านเราดีกว่านะ โอเคโอเค เอ้ยณชาเมื่อกี้เราเสกกระสือเข้ามาไว้ในห้องแล้วใช่ไหมขังไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคอยู่ไหนเดี๋ยวพ่อดูก่อน เอ้ยนี่ไงเราขังไว้นี้แล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ยแต่แล้วทำไมมันมีสีอะ กระสือมันมีแสงในตัวใช่ไหมลูก เอ้า เดี๋ยวเราเรามีรีโมทวิเศษไหมไหนดูสิณชามีรีโมทวิเศษใช่ไหม ไหนที่พ่อดูซิดูใกล้ๆนี่มันมีตัวอะไรบ้าง ไหนรีโมทวิเศษเป็นยังไงเอ้ย รีโมทวิเศษมันมันเปลี่ยนสีกระสือได้เหรอ ใช่ไหม เอาละเอาเอาเปลี่ยนเลยเอาสีอะไรก่อนเอาสีอะไรก่อนเอาสีอะไร กดสี red สีอะไร
สีพู
สี blue ใช่ไหมไหนดูสิเย้ยกระสือเป็นสี blue เลยเห็นไหมทุกคน โอ้โห เออสนุกดีนะเออสนุกไหม สนุกเอาเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเอาสีอะไรต่อไปสีอะไร
แม่สี
สีสีอะไรบอกพ่อดิไหนกดกดสีอะไร
สีเหลือง สี
ไหน yellow อยู่ไหน เออกดสีอะไร เออดูสิดูสิเอ้ยกระสือกลายเป็นสีเหลืองไปแล้วนะเห็นเปล่า เออ มันเปลี่ยนสีได้นะอันนั้นชักกดอีกเปลี่ยนสีอีกว้าวเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วอ่ะโอ้โหหน้าเขียวปัดเลยนะดูดิ <laughs> เออมันเปลี่ยนสีได้ไงเนี่ยฮะ เออสนุกไหมสนุกไหม
พ่อผม
สี purple ใช่ไหมไหนดูสิ เอ้ยมัน purple อ่อนๆนะ <laughs> มันม่วงน้อยๆนะมันม่วงไม่เยอะนะ เออสนุกดีนะเราขังมันไว้แล้วเราก็เล่นกับมันนะเราก็เปลี่ยนสีไปเลยนะ เออสนุกดีสนุกดีสนุกดีสีแดงโอ้ยกระสือตาแดงเลยอ่ะเราจับได้แต่กระสือ Siren Head แล้ววันนี้ โอ้กระสือตุ๊กแกกระสือ Siren Head ใช่ไหมสลับกันมาใช่ไหม โอ้สีแดงเลยอ่ะโอ้ตาแดงแป๊ดเลยอ่ะว้าย อ่าสนุกสนุกเอาก็ โอ้โหนี่มันกระสือเปลี่ยนเป็นสีไฟเทคได้ด้วยอ่ะ เออกระแบบกระแบบใช่ไหม ว้ายวันนี้สนุกแน่นะ มีอะไรเล่นที่บ้านเพียบเลยใช่ไหมลูกนะ โอ้โหกระสือเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคนดูดู สนุกไหมวันนี้สนุกไหม อ่ะจับกระสือไว้ในห้องนะเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ปิด
ฮะ
ปิดได้ ขังไว้อย่างนี้แหละตอนกลางคืน
อะไรนะคะ
ปิดด้วยขังจะไว้อย่างนี้แหละ
ขังไว้นี้ใช่ไหม ต้องขังมันไว้ไหม
ขังมันไว้นานๆ
เออเดี๋ยวมันออกอาละวาดใช่ไหมกัดคนใช่ไหม
กัดคน
โอ้
เดี๋ยวมันมากวนคนนอน
โอ้ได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 ้คนนอนอยู่มันจะกวนใช่ไหม โอเคโอเค โอเคปิดประตูปิดประตูขังไว้ก่อนลูกปิดประตูขังไว้ก่อนปิดไว้ปิดไว้ ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยปิดเลย เออปลอดภัยยังปลอดภัยยัง มันมันมันเข้าไปไม่ได้นะโอเคไหม แล้วพ่อจะออกยังไงพ่ออยู่กับมันช่วยพ่อก่อนเร็วช่วยพ่อก่อนพ่อออกอยู่กับมันเปิดประตูพ่อออกก่อนโอ้ยเกือบแล้วใช่ไหมเพื่อเกือบโดนขังไว้ใช่ไหม โอเคนะณชาปิดล็อกล็อกด้วยล็อกด้วยล็อกด้วยเดี๋ยวมันออกมา ล็อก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 เลยล็อกเลยเออล็อกดังแป๊กอะนะ โอเคงั้นงั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนไหมขังเอาไว้แล้วนะดูดิแสงมันยังกระแวบกระแวบอยู่เลยโอเคไว้เท่านี้ก่อนนะ ขังมันไว้ยังเยี่ยมเยี่ยมยัง โอเคอ่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ไปเอ้ยเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nacha ด้วยใช่ไหม โอเคทำเยี่ยมเยี่ยมกดติดตามยังไงทำอย่างนี้ เออโอเคโอเค